ขออนุญาตปิดการขายรถสวยทั้งหมด ห้า คันครับผม กราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจครับ เราได้ส่งมอบรถทุกคันเรียบร้อยแล้วนะครับ กราบขอบพระคุณปู่เทพครับ รับรถเบนซ์ New Eyes ครับ สีดำสดใสคันนี้ครับ สวยเท่สุดยอดคันนี้ครับ ขอบพระคุณปู่มากๆเลยนะครับ รับรถเรียบร้อยครับ ขอบพระคุณน้องกีรติครับและคุณแม่ครับ เห็นประกาศปุ๊บมารับรถยนต์ Ford Fiesta ทันทีเลยนะครับ เห็นรถแล้วถูกใจซื้อทันทีเลยครับ ไม่ต้องลังเลครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ขอบพระคุณพี่ปฏิภาณครับ รับรถสวยสภาพนางฟ้าเชฟโรเลตโซนิก แอล ที แซด สีเทา สุดเท่สุดประหยัดคันนี้ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยครับ สภาพเยี่ยมมากครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณพี่ปรีชาครับ สั่งปิด Isuzu Grand Adventure โฟร์ Wheel Drive ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ครับ เอาไปเข้าสวนไปแคมปิ้งครับ ขอบพระคุณพี่ปรีชามากๆเลยครับ รับรถเรียบร้อยแล้วครับ และขอบพระคุณพี่ปราณีและครอบครัวครับ รับรถสวย Mazda สาม ห้า ประตูตัวท็อปสูตรสอง อ่า เครื่อง สองพัน Sunroof คันนี้ครับ รับรถไปแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆทุกท่านเลยนะครับ เบนซ์ New Eyes คันนี้สุดยอดครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ คุณปู่มากๆเลยครับผม กราบขอบพระคุณปู่เทพนะครับ มารับรถเบนซ์สภาพนางฟ้าครับ สวยงาม สอง อี สองสามศูนย์ ตัวนี้ครับ สีดำสวยเข้มครับ เอาไปใช้งานครับ ขอให้ปู่เดินทางปลอดภัยครับ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับ เชฟโรเลตโซนิก แอล ที แซด ตัวท็อปคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ขอบพระคุณพี่ปฏิภาณครับ และครอบครัวนะครับ มารับรถอย่างเรียบร้อยครับผม ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ เฮงๆรวยๆครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ